ผมจะพาท่านผู้ชมมาผ่อ หัวสะพานด้าน ฝั่งอำเภอภูเพียงนะครับ ว่าเป็นจะไดพ่องนะครับท่านผู้ชม แถวๆนี้ก็จะเป็นบ้านท่าล้อนะครับ รวมๆบ้านแสงดาวตวยครับ ตอนนี้น้ำท่วมตั้งแต่สามแยกนี่แหละครับท่านผู้ชม ตอนเจ๊า 6 โมงเจ๊านี่นะครับ ตอนนี้น้ำบ่สามารถที่จะ น้ำนี่คงจะเป็นน้ำต้าหรือว่าน้ำ ผมผ่อแล้วแม่น้ำน่าน บ่ฮู้จะเข้าด้านไหนนะครับ คงจะเดาๆ แล้วคงจะเป็น แม่น้ำป่านะครับ น้ำป่าไหลเข้ามานี่นะครับ น่าจะเป็นน้ำห้วยแฮดนะครับ ประมาณนี้แล้วครับ เพราะว่าสีน้ำมันแตกต่างกันครับ สีน้ำมันจะใสๆ ครับ แม่น้ำน่านนี่ก็จะสีแบบ สีแดงจัดจ้านกว่านี้ครับท่านผู้ชม นี่ด้านฝั่งนี้ครับ น้ำก็ ไหลเข้ามาครับ ตามร้านค้าเริ่มท่วมแล้วครับ ด้านปุ้นก็ท่วมประมาณ ปุ้นนะครับ 60 เซนแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้รถลาก็บ่สามารถที่จะ เดินได้แล้วครับ รถใหญ่คงจะลำบากอยู่ครับ เป็นรถเก๋งนี่ลำบากมากนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ประชาชนแถวๆ บ้านท่าล้อก็คงจะใจ๊เรือแทนรถแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ บรรยากาศ ปุ้นนะครับ คงจะท่วมไปถึงปุ้นนะครับ แถวๆ หน้าโรงเรียนตาล้อนะครับ เดี๋ยวไปผ่อตั้งแถวๆ ร้านอาหาร เสนียนผ่อครับว่า ด้านปุ้นขึ้นเป็นจะไดพ่องอีกนะครับ อ้าว สวัสดีครับคุณพี่ คุณพี่นี่โชคดีครับ น้ำบ่ขึ้นถึงแล้วครับ ถือว่าพี่มาอยู่ตรงนี้สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวปาท่านผู้ชมไปผ่อแถวๆ ด้านอัน ร้านอาหารเสนียนครับ นี่คุณปี้ได้ออกยูทูบทั่วประเทศแน่ <laughs> ผ่อแม่น้ำน่านฝั่งบ้านท่าล้อนะครับ อำเภอภูเพียงครับ จังหวัดน่านครับ ผ่อว่าเป็นจะไดพ่องอีกนะครับ ไปผ่อกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแถวๆ ฝั่งบ้านท่าล้อนะครับ โอ้ ฝั่งบ้านท่าล้อนี่ก็คือว่าตอนนี้น้ำลงไปพ่องแล้วครับท่านผู้ชม น้ำลงไปบันได 14 ครับ ถ้าฝนบ่เติมลงมาก็คงจะลงไปแหมประมาณ1 ซี่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นี่ครับ เป็นคีเปอร์แบบนี้แล้วครับ ลงไปแล้วนะครับ ทางฝั่งท่าล้อถือว่าน้ำเริ่มลงแล้วครับ ลงไปประมาณ 10 เซนครับท่านผู้ชม ลงไป 10 เซนครับ บรรยากาศนะครับ ด้านปุ้นก็ผ่อหลายอยู่ครับ 10 เซนเนี่ยก็ถือว่าบ่หลายครับ <laughs> ปุ้นก็เป็นสะพานพัฒนาภาคเหนือแล้วครับท่านผู้ชม ด้านปุ้นครับ ฝั่งปุ้นก็จะเป็นอำเภอเมืองครับ เทศบาลกำลังสูบน้ำออกจากบ้านดอน บ้านเนี่ยครับ บ้านดอนศรีเสริมนะครับ บ้านดอนศรีเสริม <laughs> บ้านดอน <laughs> ผมคงจะบ่ไปตี้ไหนแหมแล้วครับท่านผู้ชม คงจะเก็บบรรยากาศไว้แถวนี้แล้วครับ คิดว่าคงจะปิดคลิปไว้เต้าอี้นะครับท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามผมตวยเน้อครับ สวัสดีครับ